ครับผมชื่อนายพณิวัฒน์ประมาณนะครับรหัสนักศึกษา67200183นะครับเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับ ภาคเรียนที่1พุทธศักราช2568นะครับผม รหัสวิชานะครับ11126013นะครับ Computer Aided Design นะครับผม ตรงนี้ครับเราก็จะมาใช้โปรแกรม SolidWorks มาเขียนตรงนี้นะครับ เริ่มเลยครับ ครับต่อมาครับให้มาอยู่หน้าโปรไฟล์นี้ครับ ครับผมก็จะไปที่จุดไลน์นะครับ Front Plane นะครับ ผมก็จะกดนะครับ ขึ้นไปนะครับ โดยที่ประมาณ ขนาดนี้เลยครับแล้วกด ESC นะครับ แล้วกดลูกกลิ้งนะครับ ให้มันกลิ้งประมาณนี้ ครับ ครับผมก็จะกำหนดขนาดนะครับ กำหนดขนาดเอาประมาณสัก100นะครับ ครับผม ต่อมานะครับ ครับต่อมานะครับ ให้เรากดCC นะครับ point นะครับ เราลากมานะครับ ให้มันขึ้น ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วกดให้ บอกขนาดประมาณนี้ ครับผม กด CC นะครับ ต่อมานะครับ <coughs> ครับผมต่อมาก็จะเป็นคำสั่ง spline นะครับ ลากออกมา ประมาณนี้ครับ ให้เรากดขึ้นไปประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะแล้วก็กด CC นะครับ เห็นไหมครับ ครับผมแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ Color Hero นะครับประมาณตรงนี้ ให้เราคลิกประมาณ ตรงนี้เลยครับ เข้าไปครับ ครับผม อ๋อไม่ใช่ตรงนี้นะครับ CC นะครับ จากนั้นครับกำหนดขนาดนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็ใช้เป็น100นะครับ ครับผม นะครับก็กด CC นะครับ ครับส่วนฝั่งนี้ผมจะให้เป็น 80 นะครับ ครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับเราก็จะเป็น straight slot นะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ได้ครับ ขออภัยครับ ให้เราบอกขนาดประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วกดที่ C นะครับ บอกขนาดนะครับ นี่เราให้เป็น100นะครับ ข้อมุม เป็น 80 นะครับ นะครับ ได้ครับ ต่อมาครับเราก็จะใช้คำสั่งนี้นะครับ ครับผมเราก็จะลากออกมานะครับ ขออภัยครับลบตรงนี้นะครับ ครับผมก็จากนั้นเราก็กด CC แล้วก็บอกขนาดนะครับ องศา ตรงนี้ก็จะให้เป็น 80 นะครับ ครับผมประมาณนี้ครับ ครับผมจากนั้นเราก็จะมากด CSC ครับ CSC นะครับ จากนั้นนะครับเราก็อยากรู้กดที่ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันเป็นขนาด 10 ครับ เราจะเปลี่ยนให้เป็น 10ให้เป็น 20 ครับ ครับผม ตรงนี้นะครับ เราต้องการเป็น offset ตรงไหนนะครับ ให้เรากดคลิกเส้นนะครับ มาทางนี้ก็มาทางนี้อาจจะเป็น 20 ก็กดไปเลยครับ ครับ ก็คือกดได้ 20 ถ้าเราต้องการแล้วกดอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ผมจะให้เป็น30 ก็ได้ครับ ถ้าเรากดคลิกเส้นนี้นะครับ เห็นไหม มันก็จะมาครับผม แล้วก็อยากกดเส้นนี้นะครับ ขออภัยครับ กดครั้งถ้าเราอยากรู้เส้นนี้ ก็ให้เรากดฝั่งนี้ครับ ก็ให้เรากด เส้นตรงนี้ผมย้ายเป็นสัก 20ก็ได้ครับกดฝั่งนี้ก็ต้องกด คลิก เห็นไหมครับ ครับผม แล้วก็เราอยากให้เส้นนี้ ขออภัยครับ ครับผมนี่ครับ ถ้าเรามาอยากมาอีกฝั่งนึงครับ พอเรากดตรงนี้ นะครับมันก็จะขึ้น ฝั่งนี้ฝั่ง นะครับ ไปนะครับ ถ้าเราต้องการกดอะไรครั้งนะครับ ชั่นตรงนี้ ฝั่งนี้เห็นไหมครับ ก็จะได้ อันนี้ ก็จากนั้นก็จะมากดตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราจะเป็นสัก5พอครับไม่ต้องเยอะ บอกฝั่งนี้ ก็บอกอันนี้ฝั่งเราไปฝั่งนี้ก่อนนะครับ ครับ จะเป็น5ผมต่อมาครับ ก็ไปอีกฝั่งนึงนะครับ ฝั่งนี้นะครับ เช่นกันนะครับ ต่อมาครับเราก็จะเอาข้างนี้ต่อนะครับ แต่อย่างอื่นต้องไปทำผมจะมาทำตัวนี้ก่อนนะครับ เจอนะครับนี่ อันนี้เราจะให้เป็น20นะครับ แล้วกด นี่นะครับไปเป็น20แล้วก็ นี่นะครับ จากนั้นก็ ชาร์จ เท่านี้ผมให้เป็น25นะครับ นะครับ โอเคครับผมประมาณนี้ ต่อมาแล้วผมก็อยากเอา Object นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ให้เป็นสัก20ก็ได้ครับผม ครับผม ให้กดเส้นนี้เส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้ครับ กดคลิกเลยครับผม ครับก็จะเป็น20นะครับผม ส่วนเราอยากสเก็ตด้านในนะครับ ก็เลย กด Object ใหม่นะครับตรงนี้เราจะให้เป็น10นะครับ นี่ครับให้กดด้านในก็จะประมาณนี้ ครับผม มาครับเส้นนี้นะครับ แล้วก็ไปกดชั้นครับ7ตรงนี้เราจะให้เป็น15นะครับ ให้เรากดเส้นนี้นะครับให้เราออกมาคลิกด้านนอกเราจะออกมาด้านนอกครับ ครับผม ครับผมเราก็อยากได้ข้างในใช่ไหม Object นะครับ กดใช่ไหมครับ20ครับผม ก็แล้วกดเส้นนี้นะครับ กับด้านในนะครับ จะเป็น20นะครับ นะครับก็ประมาณนี้20แล้ว ครับผมเส้นนี้ก็เหมือนกันครับถ้าเราอยาก Object ก็ให้กดตรงนี้ครับ20ใช่ไหมครับให้เรากดเส้นนี้ ด้านนอกครับผม ถ้าเราอยากตรงนี้ให้เป็น30ก็เรากด ตรงนี้ครับ นี่ครับให้เป็น30นะครับ ประมาณนี้ครับผม ครับผมก็ในส่วนนี้ผมก็จะ ขออนุญาตไปส่วนนิ้วนะครับ แล้วก็ไปที่ ขอลบทิ้งก็ได้ครับส่วนนี้ครับผม ครับผม ต่อมานะครับ ต่อมาเราก็จะมาทำลายนะครับ ไอ้ตัวนี้ครับ ขออภัยนะครับ ครับผมขออนุญาตนะครับ ครับผมประมาณนี้ครับแล้วกด CSC นะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นก็จะให้เรากดตรงนี้ออกมาครับ ก็ให้เรากด แล้วก็กดที่ทูต ครับผม ครับขออภัยครับผมลืมระบุนานนะครับ ก็เลยกดไปที่สเก็ตกันนะครับ ไปนะครับกดย้อนทีแรกนะครับ 100นะครับขนาด ผม นี่ครับ กด C นะครับผม ครับผมได้แล้วเมื่อกี้ตรงนี้เป็นสีแดงเราไปกดแก้ตรงนั้นมาหน่อยครับ กด AC นะครับ ครับผม จากเราขนาดเรียบร้อยแล้วเรากดตรงนี้นะครับ กดที่ เชื่อทูนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ เรากด ขออภัยนะครับ นี่ครับผม เชื่อแล้วกด Extrude นะครับ ขออภัยนะครับผมย้อนกลับนิดนึง โอเคครับอยู่หน้าประมาณนี้ใช่ไหมครับ ครับผมจากนั้นนะครับก็ให้เราไปที่กดตรงนี้ กด CSC นะครับ เราจะกด Extrude ไหมนะครับ กด Extrude นะครับ เห็นไหมครับ ครับผม ต่อมานะครับ ครับผมก่อนหน้านี้ขออภัยนะครับ เป็นเทคนิคผิดพลาดนะครับพอเรามาจากนี้เราให้มาทำกดเส้นลายกดตรงนี้ ครับตัวนี้ครับเพื่อที่บอกขนาดจะได้ง่ายครับ นะครับให้เราดึงขึ้นไปนี่นะครับ นี่นะครับ จากนั้นครับให้เรากด นะครับขนาดเราก็จะมานะครับผม ขนาดตรงนี้นะครับของเราก็ ให้เป็น80นะครับ แล้วกดตกลงครับ ครับนี่ครับขนาดของเรานะครับ ครับผมจากนั้นครับให้เรากดคำนี้สกิปกันนะครับจากนั้นก็ให้เรากดคำที่ จากนั้นให้เรากดที่ offset ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ให้เรากด เส้นนี้ครับ เส้นนี้มันจะเป็นเส้นเต็มนะครับถ้าเรากดตรงนี้ มันจะเป็นเส้นปะนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับให้เรากดเส้นเต็มครับ ครับผมจากนั้นให้เรากดตกลงนะครับผม นี่ครับประมาณนี้ครับ ต่อมาข้างบนได้เราจะเอาชิ้นล่างนะครับ แล้วเราก็จะเอาชิ้นล่างมาใช้ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับประมาณนี้ครับ แล้วกดครับ เห็นไหมครับแต่มันจะได้ของเรา10ข้างหน้า10ข้างหลัง10นะครับผมชิ้นงานก็ประมาณนี้ครับ ครับผมจากนั้นก็ให้เรากด ไปที่นิ้วนะครับผม นี่ครับไปกดที่ตรงนี้ใหม่นะครับ กดที่โอเคนะครับ ต่อไปครับเราก็จะมาสร้างรูปที่3กันนะครับผม ต่อมาเริ่มนะครับ ครับผมก็ไปเลือกที่เส้นลายนะครับ ฝั่งนี้ครับผม ครับให้ขึ้นประมาณ นี้นะครับเซตชิฟครับแล้วกด CSC นะครับ แล้วก็ให้เราคลิกที่เส้นนะครับผมให้เรากดคำที่ว่า เส้นแบบนี้นะครับให้เป็นเส้นโครงสร้างนะครับผม กดตกลงนะครับ เห็นไหมครับ ครับจะให้เราทำบอกขนาดนะครับ เส้นนี้ครับประมาณ100นะครับ ครับผม ครับผมจะให้เราเข้าที่เส้นลายนะครับ ครับผม กดที่เส้นนี้นะครับ ครับผมประมาณนี้ แล้วก็ไม่ต้องกดเยอะกดA นะครับ ครับผมแล้วก็กด CSC นะครับ จากนั้นให้กดเส้นลายครั้งนะครับ ไม่ต้องเยอะเกินครับประมาณ ขออภัยครับ กดตรงนี้อีกครั้งนะครับ มานี้ แล้วก็ให้เรากด A นะครับ ครับผมแล้วก็กด ครับผม CC นะครับ แล้วก็บอกขนาดนะครับ ตรงนี้ให้เป็น40นะครับ ครับผมประมาณนี้ครับ จะให้เราเอาเลือกเส้นนี้มาทางนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ต่อมาครับเราก็ใช้คำสั่งนี้นะครับ ประมาณ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็กด CSC นะครับ จากนั้นเราก็ใช้คำสั่งลายนะครับ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับผมก็กดตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ กด CSC นะครับ ครับผมจากนั้นก็ให้กดคำสั่ง ลายที่เดิมนะครับ ครับผม กด ตรงนี้นะครับ ก็กดคำสั่ง A นะครับ ขอไปครับตรงนี้เราทำเป็นเส้นใหม่ครับ เมื่อกี้มันยาวเกินนะครับ ขออภัยนะครับตอนนี้ กดย้อนกลับมานะครับ ผมขออนุญาตนะครับขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ครับกด A นะครับผม ครับผมประมาณนี้ครับกด CC นะครับ ประมาณนี้ครับ ครับผมต่อมาครับให้เรากดคำสั่งนี้ครับ ให้เรากดใช้ประมาณนี้ก็ได้ครับ ครับผมแล้วก็กด ถูกนะครับ ครับผมเราก็จะทำแบบนี้อยู่ฝั่งนี้อย่างเลยครับโดยกดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ซ้ายค้างนะครับผม ครับจากนั้นก็ให้เรากด ขออภัยครับ ขออภัยนะครับผม ครับอย่างนี้นะครับ เราก็จะทำให้ชิ้นงานนี้ครับให้เรากดตรงนี้นะครับ ให้รอแป๊บนะครับ กดครอบแล้วครับผม ครับ นี่ครับ แล้วกด ชิ้นงานฝั่งนี้ครับมันก็จะมานะครับ ถ้ากด ติ๊กถูกแล้วครับผม เห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับ ครับผมมาก็เมื่อกี้ขออภัยนะครับเมื่อกี้ตรงนี้มันไม่มีใช่ไหมมันหายไปไหมครับ เราก็ย้อนกลับไปทำมาได้ประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับผม ต่อมาครับก็ให้กดตัวนี้ออกนะครับผมนะครับ หน้าตางานก็ประมาณนี้ครับ ครับผม ทำผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบการเรียนเพียงนี้ครับขอบคุณครับ